ทรีสอง หนึ่ง
สี่สอง
โอ้ยดาบตีโอ้เจ็บโอ้
เดี๋ยวพี่
นี่นี่คือการเปิดของประธานจิกการยู
นี่ขัดเปิดแน่ใจ
เอช ซี ใช่ไหม
ไม่น่าเลย
เสียว
ขออภัยครับท่านขออภัยตอนนี้
ไม่น่าเลยจริง
สวัสดีนะฮะตอนนี้อยู่ใน
ไม่น่าเลย
ยู เอส ซี จุกก็คัด ยู เอส ซี นะคุณสลับผิดนะชิโร่บอกอะไรชิโร่
ซีซั่นอะไรแล้ววะหนูจำไม่ได้อะ
โอ้ยคู่นี้ค่อยไปหวานกันทีหลังก็ได้นะคะ
ชิโร่ยังเสียไข่เอ้ยเสียใจชิโร่ อืม
สองคนนี้นี่หวานกันมาก
นะชิโร่เสียไข่
ฮะ ชิโร่กับพี่พีได้เหรอ
ใช่คู่จิ้นใหม่
โอ้
โอ้ย
จะทำรูปหัวใจไหมตรึง
อย่า
โอเคมาบรรยายกฎกันเลยดีกว่าพี่พีทจัดมา
อ่าอย่า จัดมากูกูรู้อะไรแล้วเหรอ
ไม่เราไม่มีสคริปต์เราจะให้ประธานคิดเอง
เดี๋ยวก่อนหนึ่งก่อนหนึ่ง เออใครคุยจะพูดเลย วันนี้ช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่นะฮะกูจะสัญญาว่าข้าพูดตามข้าจะสัญญาว่า
ข้าสัญญาว่า
ข้าจะสัญญาว่า
ข้าจะไม่สร้าง tower
ถ้าเราไม่สนุก
ข้าจะไม่สร้าง tower
ๆซาเรา
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
โอเค
ยูเอสซีจริงปะเนี่ย
ถ้าจะสร้าง tower
นี่ ยู เอส ซี จริงปะเนี่ย
มา
โอ้กูลืมออก Skype เดี๋ยวแป๊บนึงกูออก Skype ก่อนเมื่อกี้กู call กับพอเอลทุกคน เปิดเปิดแดง
โอ้โหเสียง
พี่เอกก็ว่าไมค์
เหมือนเดิม
ไม่นี่บูธเลย
พี่ๆทำไมเบา
ฮะบูทบูทกลับมาคืนเลยเหรอ
ใช่บูธเรามาคืนแล้ว
ใช่ว่ากลับมาคืนเลย
อืมโอเคจะดังมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะตอนตอนนี้มีอะไรให้ให้กูคิดเองก็นานนะครับใครก็ได้มาพูดให้กูที
ใช่
เอิมก็กติกาเหมือนเดิมทุกประการนะแต่ว่ารอบนี้จะมีสี่ทีมนะทีมละสอง random หน้าเกมนะเพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าใครอยู่ทีมใครเรารู้หน้าเกมฮะ
เฮ้ยขนลุก
ผมผมแฮกระบบไปแล้วครับว่าผมต้องอยู่กับแม็กแน่นอน
เอ้ยเขาห้ามนะถ้ามาตีกับหนุ่มแม่งแล้วมันจะ random ใหม่นะฮะ เป็น random สามครั้งนะถ้ามาตียังอยู่กับหนุ่มแม็กเรา
ไป
random ใหม่นะอีกรอบ
ไป
ตอนนี้เลยค่ะ
แรนดอมเลย
เฮ้ยเราต้องเราต้องแบบตัดแบบมาตินออกจากพี่พีนนะเผื่อน่ากลัวเกินไป
ใช่สามครั้ง
ไปเลยไปเลย
จับไปครับ
border มีขนาด
ไปเลย
สองพันห้าคูณสองพันห้านะ
แล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
แล้วแล้วคอยังไงคอยังไงกัน
เออว่ะ
เออไปจะ Skype ก็ได้ทอทอก็ได้ฮะยังไงก็ได้
ห้องข้างล่างเนี่ยเพียบเลยพี่แล้วเลือกเข้าห้องเลย
ห้องไหนก็ได้พี่
แป๊บนึงนะ
เอ่ออะไรนะ World Border สองพันห้าคูณสองพันห้าจะลดเหลือเท่าไหร่อ่ะจำไม่ได้เหลือ
อ่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบหกคูณสี่ร้อยเก้าสิบหก ในระยะเวลา สองชั่วโมงนะ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนั่นเอง
ใช่ครับ เราได้เจอกันแน่นอนครับสองชั่วโมง
ใช่ครับแล้วก็ Natural Regen for เส้นเดิมนะ โอเคนะ เราต้องมีอะไรเกิน มีใครจะเกินปิดพิธีไหมฮะ เอ้ย เปิดพิธี
ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะ
พีพีเข้า talk ได้นะครับ พีพีเข้า talk ได้นะครับ
เข้าเราได้
อย่าลืมเข้ามาใน talk นะครับ ตอนนี้พีพีคุยกันใน talk นะครับ อืม
โอ้ยโร
จะได้ไม่มีข้ออ้างว่าพีพีเข้า talk ไม่ได้
พร้อมนะทุกคน พร้อมไหม
วันนี้ค่าชนะแน่นอน
เยี่ยม
เอ้ยอย่าโปรโมทเยอะเดี๋ยวโดนเก็บ
เอานะ หนึ่ง
วิทย์นะ
สอง
กูหลับตาก่อนจะได้ใคร
สาม
จะได้ใครจะได้ใคร
โอเค เดี๋ยวหนูวิวกับหนูไหมว่าเนี่ย เช็คก่อน โอเค เริ่ม
เอ้ยอยู่กับลุงเบส
เฮ้ย
อ้าวอยู่กับ
แล้วอยู่กับใครวะ
เฮ้ย
โค้ชเหรอ
เอาแล้วลุงเบส
เอาแล้ว
ทุกคนเราลืมเกินว่าเจนมาอาจจะแหลกเพราะฉะนั้นตามนั้นบายบายสบายโต
ไอ้
เฟซจูเฟซ
ไปลงห้อง
ก็มานี่
เฟซจูมาไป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 
ล่างกันดีกว่าลุง ห้องห้องผมห้องไหน
ไปไปห้องเฟซจูข้างล่างกัน
โอเคค่ะ เอ้า
อยู่ไหนวะห้องเฟซจู
เออเราอยู่ห้องนี้กันได้ปะวะ ห้องหายว่ะ
มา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 เปลี่ยนเป็นสกายกันดีกว่า
เอ้ยเอาสกายเหรอสกายเฟซแลกป่ะ
อ๋อโอเค
อยู่คนเดียวอ่ะอันเนี้ยห้องเนี้ยแหละมาตามมา เอ้าไม่มาล่ะ
มาแล้ว
โอเค นะคะต้องขอสวัสดีกันด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jukucrush ยู เอช ซี เอ้ยหมามันกัดกล่องอยู่ข้างหลังอีผี ซีซั่น
เฮ้ยทุบได้ทุบ
พี่พีทไปตรงนู้นกันดีกว่า
เออตัดไม้อยู่ตัดไม้อยู่ตัดการ
ไม่ไปต้นโอ๊กไง
ไปไปก่อนเลยไปก่อนเลยเออไปไปเห็นเห็นอยู่เห็นอยู่ไปต้นโอ๊กก่อนเลย
ไปนะ
ตามไป โอเค
โอ้ยซีซั่นที่แล้วเราไปทำบาปไว้ไงเราเลยได้เขามา
ก็ก็
อีผี
เฮ้ยตอนตอนนั้นตอนนั้นฉันแบบ อะไรอ่ะ กากตอนนั้นกากตอนนี้เอ้ยตอนนี้เพิ่งได้เพิ่งได้บอกเลย
<laughs>
ตีตีบล็อกแตกไหม
เออ โอ้โหพี่แบบ ดีเลยชิพหาย อย่างนี้เลยก็ได้
หอย
เออ
ตีแกะก่อนหิว
ตีแกะ อือหือ
เออ เออกัน
โอ้ยอีผี
อืมนั่นสิที
ถ้ามันจะตีได้แค่นี้นะเว้ย อ่า
My God
ฮึบ โอ้โห มัน พี วี พี ได้เลยป่ะวะ
น่าจะเจอแล้วเจอแล้วก็น่าจะมีสปิริตไม่ต้องตีกันก่อนนะน่าจะแบบวิ่งหนีกันก่อน
อืม
ไปเดี๋ยวตามไปตอนนี้ฆ่าไก่เอ้ยฆ่าฆ่าแกะหมดแล้วพอดีว่ามันก็สองทุ่มแล้วนะนะ
จะสี่ทุ่มแล้วเอ้ยสามทุ่มแล้ว
ไปกันเถอะ
เฮ้ยวัวเดี๋ยวเฟซขอไปเคลียร์วัวตรงนั้นก็อุ้ยหมามันกัด
อื ม
ไอตัวเล็ก
เออ เฮ้ยไม่อยากเลี้ยงหมา
วัด ไม่ใช่หมาจริงดิ เฮ้ยนี่ไงหมา
พูดเจอพูดแล้วก็เจอหมาเลย เดี๋ยวปรับ
เอ้ย
การขี่กับ แบล็คโคย
เออ พี่แต่หนูแม่ง พี วี พี ในไอ้นี่ไม่เก่งอะดิ ความชิบหายแม่งจะมาเยือนละ
อืม ผมชิบหายมาเยือนด้วย
คือถ้ามันเป็นหนึ่งจุดแปดเว้ยมัน มันจะ very easy กว่านี้ไง
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าอันนี้ก็รู้สึกว่า อีมิอีมิกับ อืมอืม
อืม
อืมปะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวหาเหมืองกันดีกว่า
วิเจอวัวเต็มเลยอ่ะหมูอาหารเต็มเลย
เจอวัวเข้าวัวอยู่ฝั่งอยู่ฝั่งไหนอะใกล้ border เหรอ
ไม่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเฟซเดินกลับไปที่เดิมแล้วกัน แป๊บนึงนะคะ
ได้ โอเคเดี๋ยว
เฮ้ยแต่แถวนี้อุดมสมบูรณ์มากสร้างบ้านได้ปะ เอ๊ะ
แหม ยู เอช ซี สร้างบ้านได้ก็ จี จี well play
นั่นไงพี่พีทอยู่อีกฝั่งหนึ่งโอเค
อืม
แต่เซิร์ฟมันแหลกๆอ่ะ
ใช่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าการ render generate ค่อนข้างจะแบบ lag แล้วก็ delay มหากาพย์
เฮ้ยได้แอปเปิลแล้วอย่า
เยี่ยม
สวัสดี
อยู่ฝั่งไหนของพี่เนี่ย
นู่นอยู่ฝั่งตรงข้ามพี่ พี่เออพี่ลงมาเลย
อ๋อ จริงๆน่าลง OptiFine แล้วก็เล่น
เออเฟซลงอยู่
อ่า เขาเขาให้ซูมได้ไหม
อ้าวเฟซซูมแล้วว่ะชิบหาย
ซูมได้จริงๆอ่ะมันควรซูมได้นะเอาจริงๆอ่ะ ไปไปมามาแบบครั้งก่อนที่แล้วมันซูมไม่ได้แต่ว่า นี่เนาะ เพราะว่าจริงๆการซูมมันก็โอเค ถ้าซูมกัน
มันมันช่วยใช่ไหมแต่มันก็ไม่ได้อะไรเยอะมากมายมันไม่ได้ช่วยในการ พี วี พี นี่
อืมแต่ว่ามันช่วยในการมองเห็นแต่ว่าคือในช่วงนี้มันก็คงแบบซูมๆไปเถอะเพราะว่าแม่งมันจะหากันไม่เจออะเดินเดินข้ามกันไปมาไปมาอย่างออฟไฟมันช่วยให้การมองเห็นชื่อได้ง่ายขึ้นเนาะ
อืม
คือเราคิดกลับกันนะ จากตอนแรกแบบ โอ้ยมันติดเมาส์โอ้ย
ส่งเมาส์ไป โอเค
เออไม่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 ขอเมาส์เอาคีย์บอร์ดมาแก คีย์บอร์ดแกดีดี
เฮ้ยขายทิ้งแล้วเถอะ <laughs> ขายทิ้งแล้วเถอะ
ไม่ไม่โยนให้พี่เหรอ
แหม
จริงๆ
มันก็พูดไป
แม่ ผมจะพูด <laughs>
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่า
อืม แมวแมวเอ้ยแมวมีแถวนั้น
What
เราชอบแมวเราไม่ชอบหมา
แมวเหรอเคยโดนมันข่วนอะเลยแบบไม่ค่อยปิ่มกับมันสักเท่าไหร่
ไม่ค่อยปิ่นด้วย
โอเคเดี๋ยว
มีโคเปล่า
What โอเค เดี๋ยวเฟซจะย่างอุ้ยแอปเปิล
เปล่าไปย้ายย้ายพื้นที่กันเถอะไปหาดันดีกว่า
อุ้ยโอเคเดี๋ยวเฟซต้องรีบหาอาหารรู้สึกอาหารหมดไวมาก
ไม่มากเฮ้ยเฮ้ยปลาหมึกข้าปลาหมึกกินหน่อยทำไม่ได้
ป้าหมึกไม่ตอบเนื้อเลย so bad มาก ถ้าเดินตกนี่แบบโคตรโง่เลย นะจ๊ะ
อืมรู้สึกกระตุกกระตุกนะปรับร้อย ร้อยยี่สิบ frame rate กระตุก
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพายพายพายไปเก็บพายกันดีกว่า
อุ้ยอุ้ย หมาน้อย
เฮ้ยเราเราได้ฆ่าวัวหรือยัง
ฆ่าแล้วจ้าได้มาสิบอันแล้วก็ได้หนังมาแค่อันเดียว
โอเค
ว้าว
โอเคงั้นเราตั้งแคมป์แถวนี้ก่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็ตัดต้นไม้แถวนี้
เย่
ดูดู
เดี๋ยวเฟส อ่ะ โอ้ยเจ้าหมา
อืม ทำเฟอร์นั้นก่อนก็ได้ต่อเลยก็ได้อ่ะ
เอ้า เอ้า
<laughs> เดี๋ยวขอไปฆ่า เอ้ยเดี๋ยวขอไปอะไรสักอย่างกับไผ่อะไรสักอย่างด้วยนะ
ไผ่อะไรสักอย่าง
อืม
พี่ไผ่ฮอร์โมน
เฮ้ยไผ่ฮอร์โมน เอ่อ
ไผ่ฮอร์โมน โอเคตัดไม้กันก่อน แล้วมันไม่มีเวลาบอกอะไรเลยเหรอเนี่ย
โอเคเราเห็น ไม่เห็นมีด้านขวาด้านใดเลยใครเข้า วอด ฮัลโหล
โน ฮะ ใครเข้าเลยอ่ะ
เฮ้ยลืมไปว่าไม่ได้เอาขวานมา ฮัลโหล
วัดวัด เดี๋ยว
ฮัลโหล
ทำไมไม่ได้ยินเสียงเฟซเหรอ
<laughs> ได้ยินได้ยิน แต่เมื่อกี้ใครเข้าก็เลยฮัลโหลไป
ไม่มีไม่มี โอเคปรับเป็นโหมดพูดธรรมดา
เดี๋ยว
เพื่อจะไม่ให้เสียงมัน
อยากอยากจะบอกว่าเมื่อกี้แบบ ลืมถ่ายลืมถ่ายตอนเปิดอ่ะเฮ้ย
ไอ้ยะ เจ้าหมานี่มันดื้อจริง
เราจะไปฆ่าวัวเฮ้ยตรงนี้มีไดวีนว่ะ
เอา นาย
อืม โอ้ โอ้กระตุกอะไรเนี่ย
นิดหนึ่งนั่นนั่นนั่น
มันมันน่ะ
ไม่ได้มีแค่เราค่ะ
มันน่าจะกระตุกที่แบบว่ามัน generate สักที่อะมันก็เลยแหลก
อู้เลวินอู้
ฮึบ
my god
เฮ้ย
โอ้
เสียงคือคือหมาเล่นอะไรครับ
หมาหมาเล่นกระป๋องค่ะคือหมามันยังเป็นเด็กน้อยอยู่ไงเข้าใจไหมแล้วมันคันฟันใช่ไหมแล้วมันก็เลยต้องหาอะไรกัด
เฮ้ย พอป พอปปี้
เอ้ย
ลงเหมืองวะ
ได้นะเดี๋ยว
มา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 
ขอเตรียมของอะไรให้เรียบร้อยก่อน
ทีนี้มีเหมืองด้วยเหรอ เหมืองข้างเลวีนเลยเดี๋ยวลงเหมืองไปดีๆกันดีกว่า
อืมใช่ใช่ใช่
ว่าหาหน่อยนะ
เราไปอยู่ในเหมืองดีกว่าไหม
เดี๋ยว ลงลงไปเลยลงไปเลย
ของอะ
มาอ๋อลงลงฝั่งไหนลจริงๆมันมีฝั่งลง
อู้ อู้ อู้อ้าว โอ้ my goodness
อย่า
what the fuck
เดี๋ยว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 ถอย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 
เฮ้ยสองเลยนะเข้าสองเลยนะ
ถอยถอยถอย
เฮ้ยไม่โอ
อันตรายไป
ไม่โอ
ลดไปสองสเกลจอนว้าว จริงๆ อ่าอ่าอ่าก่อนอื่นเดี๋ยว ไว้เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่จะลงถ้ำขอเผาอะไรสักอย่าง
เดี๋ยว
ไว้ก่อน
โอ้ my god what the fuck กูไม่น่าเลยอาถรรพ์แห่งซีซั่นนี้ ไอชิบหาย
อะไรในซีซั่นนี้
ไม่น่าพูดเลยโอ้
เอ้า ใจเย็น
เดี๋ยวส่องเลยนะพี่ ไม่ใช่เรื่อง แบบ
แตกเว้ย
โอ้โห เดี๋ยวนะตั้งสติก่อนสตาร์ท
โอ้ยเห็ดเอามาทำไม กระจุงเอาไป
What thank you เดี๋ยวนะเฟยต้องขอทำ มันมันจะตีไม่เข้าใช่ไหม
อืม
แต่ creeper นี่เต็มเลยอะ งั้นเต็มข้อแล้วเต็มแข้ง
การตึบข้อแล้วตึงแข้งเตะยังกับอืมเห็นกูเป็นอะไร
โอ้ โอ้ยไม่อยากลงเมืองแล้วอีผี
ผีด้วยนะ
ใช่อีผีเลยนะเด็กผีไงหลอกหลอก
อ่า เย้ย เจ็บเลยพี่ทูครับพี่ทูครับ โอ้ย ปรับเป็นถ่ายหกสิบ เอฟ พี เอส ดีไหมเนี่ย รู้สึกถ่ายร้อยยี่สิบแล้วมัน
อ่าเอาแล้วตอนนี้ถ่ายเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยยี่สิบครับ
อืม โอเค
เดี๋ยวลงตรงนี้
โอ้ย ห่างมันมาประมาณยี่สิบห้าบล็อกหรือยัง โอ้ย
อย่างเพราะว่าทูเข้าไปต่อ
เฮ้ยพี่เสียงมันอยู่ใกล้มากเลยว่ะแบบ เอ้ย
เอ้ย
พี่เดี๋ยวมันออกมา
ไม่เป็นไรเราไม่กลัวจริงๆนะ
พี่มัน พี่
อะไร
ตกใจเห็นหายไปเลย ไปแล้วไม่อยู่ตรงนี้แล้ว
เอ้ยเราอยู่แถวนี้มองซ้ายมองขวาตรงเลวีน
ไม่ไม่ไม่มันมันอยู่ในถ้ำไงเข้าใจไหม
ก็อยู่ในถ้ำไงก็พี่อุดแล้วนะ
เอาเหรอ
จริงๆนะ
จริง
คนอื่นเอาโคกัน เราลัดไปลงไหนได้ไหมลัดไปลงทางเลวีนเลยดีกว่า
ๆได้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  โอ้ my god อีวีล่ะ อ้าวชิบหายเจอใครวะโอ้ทำไมไม่ฆ่าเลย ฆ่าเลย อีพีสองเริ่มฆ่า
อย่า
สนุกจะตาย สรุปมันเจอเราแทนอีผี
สรุสรุปเดี๋ยวแล้วมีใครเจอกัน
คือยังไม่รู้ไงหนูแม็กเหมือนหนูแม็กเจอคนคือเราไม่ไม่รู้ไงว่าเป็นกลุ่มไหน เดี๋ยวเฟซเอาเหล็กออกมาจากอันนี้ก่อนละกัน แล้วก็ อยากทำชุดเกราะแต่แม่ง
อืม
อย่างนั้นเดี๋ยวเฟซ ตัดต้นไม้เอาละกันเนาะ
อือฮึตอนนี้ขุดโคขุดเหล็กอยู่
โอ้ย
อืมเสียงจากทางบ้านนี่ค่อนข้างจะแบบ จ้ะ
สะใจมากค่ะ
อืม
นางและสะใจมาก โอ
เออ้
ย เลือดสองหัวใจนะ ไม่เซฟเลย
อ้าวแล้วพวกของฝั่งนู้นล่ะ
นี่ไง
ที่เราเผา
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้วเอ้ยแต่ยังไม่ได้แบบเอาตัวนี่มา
เก็บหมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวเฟซขึ้นแมวให้ก็ได้ค่ะ
เชิญครับ ฝากด้วยนะ
ครับ เออ เอา
เออจะมืดแล้วด้วย
เอาลงไปอยู่ข้างล่างไหม เราลงไปอยู่ใต้ถ้ำ
ใช่ใช่ ลงไปอยู่ข้างล่าง
เราต้องรีบหา เจ้าไอ้นี่มาเพิ่มเลือด รู้สึกเป็นแบบ
แอปเปิลทอง
แอปเปิลทองเพิ่มสองใช่ไหม
เพิ่มสองบวกอันนี้อีกสี่ บวกเป็นสี่ เบบี้ซอมบี้แถวนี้นะ
อ่า what
รู้สึกมันแก้ยังมันยังไม่แก้วะ เนี่ย ไอ้เตี้ย
what
ตรงลาวาเนี่ย
โอ้มินิซอมบี้อยู่ทั้งผุ่น ฝนตกด้วยจ้า
พี่ว่าเดี๋ยวลงไปฝั่งนี้ดีกว่า
พี่เออ เราไปอยู่ในนั้นดีกว่า
อืม
โอ้โอ้ skeleton
ลงมาลงมาลงมากับพี่เดี๋ยวา
นู่นนู่นนู่นอยู่ทางนู้นน่ะ
จ้า มันตีกันได้ไหมไม่กล้าลง
อย่าเลยพี่ลองถามดีกว่าปะ
ตี
ปากท็อตหน่อยไหมคะ
ทีเมททีม อ่าปักเลยก็ได้
เฟซไม่มีท็อตไง
กำลังมี
กำลังมี เดี๋ยวเฟซลองพิมพ์ถามให้
มาได้แล้วได้แล้ว
อ๋อ
รู้สึกได้ยินเสียงเบบี้ซอมบี้
อยู่ข้างล่าง โอ้โห ชัดเจน
ฉันคิดว่าฉันควรจะ ขุดไปอีกฝั่งหนึ่งแบบ แบบโอเคกว่านี้นะ
พี่เฟซเฟซว่าเราลงไปอยู่ข้างล่างเลยดีกว่าปะ
ว่าตรงนี้
แบบ
หึ
ห้าเลยอะ แกนวายอะ
อย่าเลยอย่าเลยเมื่อกี้อย่าเลย
เราได้หาเพชรไปในตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอโคขอเหล็กแถวนี้ก่อน
อ้ว
แต่กิโล ก่อนอื่นแล้วเราทำห้องอยู่แถวนี้ดีๆกันดีกว่า
เขียนเราขุด อือหือ เสียงแบบ
ไอ้เตี้ยมันอยู่แถวนี้ได้เดี๋ยวขออุดแถวนี้แล้วก็ปักไฟเล่น โอเคปั๊บ
นี่นะ
โอเค เผาเล่นเล่น เดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะนี่ไป แล้วก็ทำ อันนี้เฟอร์เนสเพิ่มอีกหน่อยเป็นสี่ให้มันรวดเร็วทันใจ ปึ๊บ แล้วก็อันนี้เปลืองพื้นที่ก็เอามาทำเป็น แต่ อันนี้ก็เผาอันนี้ อ้าว ทิ้งไปสองทำไมมันหายไปทั้งสอง คืออะไรกัน โอเคก่อนอื่นก็
อือหือ
ทิ้งนี่ไป แล้วก็ วูวัวมาทำไมเอามานอน
โอเค เสบียงตอนนี้ถือว่าพออยู่นะ
โอเค
ระวังด้วยนะคะ
มีตั้นอยู่มั้งเมื่อกี้
พี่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  มินิมินิมินิพี่อย่าเพิ่งอุดนะพี่อย่าเพิ่งอุดนะ โอเค
อืมฮึ ไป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  เมื่อรู้สึกว่าบล็อกหมดเมื่อกี้แบบอืม แบ่งบล็อกหน่อยเมื่อกี้มีบล็อกเท่าไหร่ มีบล็อกหินเท่าไหร่
มียี่สิบกว่านี่
ไม่เป็นไรเลย ตีตอนนี้เอา
โอ้
รู้สึก หาที่มาก
อ้าวเรามีเพื่อนแล้วค่ะคุณผู้ชม เธอเห็นเลือดเขาบ้างไหม What เฮ้ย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 อ๋อ
อืม
มีเพื่อนฮะ
รู้สึกว่ามันยากฮะเดี๋ยวเดี๋ยวถอยกัน
ใช่พี่มันสุดยอดมากเฟซถึงบอกว่าเออ
แล้วก็เดี๋ยวเราขุดลงดีกว่าลงดีกว่า
ใช่ไงถึงแบบ อยากให้ลงเลยเพราะว่าถ้าอยู่ไปเนี่ยมันแบบ
อืม
ไม่โอ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไร
เบบี้ข้างล่าง
โอ้ ไม่พี่ข้างล่างเปลี่ยนเปลี่ยน
ลงฝั่งนี้ดีกว่า
มาตรงนี้ไหมเออ โอ้ย
อืมช่วยช่วยกันขุดลงช่วยกันขุดลง
แบ่งเป็นสองทางเหรอโอ้โหเสียงโคตรกระหึ่มเลยพี่
ไม่แบ่งแบ่งสองฝั่งเออเออไม่ไม่แบ่งเป็นเนี่ยทางเดินลงไปสองนี้เลย ได้ขึ้นมาโอเคนะ
เฮ้ยทำไมเสียงมันใกล้จังวะ
เดี๋ยวขุดลงเลยขุดลงเลย โอเคเดี๋ยวพี่ขอขุดโคตอนนี้ ถ่านเอ้ยไอ้นี้เหล็กไม่เท่าไหร่
เหล็กเหรอคะในตัวมีอยู่สี่เอง สี่ห้า
อ่าฮะ
เดี๋ยวนะ โอเค
จริงๆไม่ต้องเสียเวลามาขุด มันก็ได้นะ น่าจะเปลี่ยน texture ให้มันมีเสียงสว่าง
เนี่ยเนี่ยเฟซไอ้นี่อยู่แต่คือกลัวแบบมันมาจากข้างหลังไงพี่เข้าใจปะ
สัก
มันจะ
อืม มันเกิดอะไร ลงมาเลยลงมาเลยขุดลงมาเลย แบ่งกันขุด เอ้ยเจอโกว่ะ
What
อืม
โอเคตอนนี้มีแอปเปิลอยู่
มีแอปเปิลเท่าไหร่
สี่ค่ะ
โอเคเยี่ยม อืม เออเก็บพอเก็บโคได้ไหมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พอเก็บทองได้ไหม
go
แบบไปขึ้นไปอย่างนี้อืม
ทองเหรออ๋อได้ค่ะเดี๋ยวหนูไว้นี่ให้
ลองลงหามา
อืม
ตรงนี้มันใต้เลยเดี๋ยวนะน่าจะมีนะ อืมเสียงเคาะประตูตลอดเลย
ไม่ห้องอื่นไงพี่
อ๋ออ๋อมันเข้ามาในนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่มันห้องอื่น
ล็อบบี้ใหญ่ redstone piece of redstone ไม่ได้เสียง เราเราอาเรานี้นะ จะปรับเสียงเฮ้ย ปรับเสียง อืมสิ่งแวดล้อม
โอเคสาม โอ้เยอะอยู่โอ้ เจ็ดเนี่ยพี่พีท
อืม จัดไปเยี่ยมเลย มี pickaxe หินปกติไหม
มีค่ะนี่นี่
โยนมาให้พี่หน่อยโยนมา
เดี๋ยวอ่ะ
พี่จะไปขุดต่อ
เฟซมีอยู่อันอ่ะเอาไปเลยสองอันเดี๋ยวเฟซขึ้นไปทำให้
อือฮึ จริงๆถ้าหาถ้าเป็นเหมืองใหญ่จะเจอเหล็กง่ายมากเลยแต่ถ้าขุดแบบธรรมดานี่จะเจอเหล็กยากมาก
แต่จริงๆอ่ะเราก็เจอเหมืองใหญ่แหละแต่เราไม่กล้าออกไปเผชิญกับ
อืมมันยากมากกับการที่ต้องไปเผชิญกับมอนแบบเอ็กซ์ตร้า
อันนั้นมันก็แบบเกินไป
หนึ่งจุดเก้าเนี่ยมันอัปเดตให้ monster แบบเกิดอภิมหาเยอะ เยอะแบบเยอะสัตว์ ว้าว สวัสดีมอน
โอ้ดูสตีฟ โอ้ my god
เจออะไร
พี่ลองเช็คเลือด
ว้าว สุดๆไปเลยอ่ะโอเคพี่ลงมาฝั่งด้านซ้ายด้วย
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเฟซเอาอะไรเพิ่มไหมพี่เดี๋ยวหนูไอ้นี่ไปให้ อืม เราต้อง
ฮัลโหล
ขาขา
ขออภัย
อ้าว หลุดเหรอ เป็นไรไหมเนี่ย
เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคโอเคนะ
จ้ะ
อ่ะ
แล้วก็มีเลวินอยู่แถวนี้ด้วยแล้วก็มีโคอยู่แถวนี้ด้วยละ
เยี่ยมมากค่ะแต่ตอนนี้เรา
มีโกมีโคโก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 
เราต้องควรไปฝั่งไหนอะพี่
อ๋อลงไปฝั่งขวาเอ้ยฝั่งซ้ายฮะ เฮ้ย อะไรเนี่ย
เฮ้ยพี่ทำไมเน็ตหนึ่ง
ลืมไป ลืมลืมไปว่าหนึ่งจุดเก้าอันนี้นี่หว่ามันไม่ได้เป็นเหมือน อย่างนั้นหนึ่งจุดแปดที่แบบลงมาแล้วจะวางบล็อกอุ้ย
เฮ้ยพี่ถอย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 
ตกใจ
ปิดบล็อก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 
ยาฮู นี่
พี่พี่ใจเย็นได้แล้วปะ
เอ้ยมันมันเข้าไอ้นี่หว่ามันเข้าเกาะว่ะ
เข้าเข้าเข้าพี่ต้องหาเกาะไอ้นี่เว้ย
ไม่ไม่ไม่พี่คิดว่าไอ้นี้ วิทวิทวิทเสียงวิท ไม่พี่คิดว่าไอ้นี้เว้ย พี่คิดว่าแมงมุมอ่ะมันเข้ามันจะเข้าไม่ได้เพราะว่าพี่ลองหลายครั้งแล้วเพราะมันไม่เข้ามันไม่เข้าไง เสียงวิทนะวิทนะข้างบนนะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเฟซขุดทองไปแล้วน่าจะได้แอปเปิลอันหนึงแล้วค่ะโอเค
อุ๊ยเมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้ไม่ทำ damage กันนะ เมื่อกี้พี่ตีโดนแล้ว
ไม่ไม่ไม่ ไม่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 
อืม
โอเค
โอเค เจอกันใน episode หน้านะ
ค่ะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe ด้วยนะบ๊ายบาย
สวัสดี